ธุรกิจออนไลน์มันกว้างมากๆเลยนะคะ คือเมื่อก่อนถ้าเราเปิดหน้าร้านสักหน้าร้านหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนผ่านอยู่นี้สักร้อยสองร้อยหรือสามร้อยไม่แน่ใจทำเลดีๆอาจจะเป็นพันก็ได้ แต่ธุรกิจออนไลน์ คนที่จะผ่านเข้ามาเนี่ยมันนับไม่ถ้วนนะคะ หลักล้านหลักสิบล้าน หลักยี่สิบล้าน หรืออาจจะเป็นคนทั้งโลกก็ได้ ตัวเราเองอะยังไม่เก่งค่ะในโลกธุรกิจออนไลน์ เพราะเราก็ใหม่มากๆทำให้เราไม่รู้ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจออนไลน์อะเราจะคิดค้นสินค้าขึ้นมายังไง ที่จะทำให้แบบไม่มีคู่แข่งอะเราอาจจะยังไม่เก่งขนาดนั้น การทำตลาดอีกเหมือนกัน บางทีเราอะความคิดมีนะ แต่บางทีเราไม่สามารถสื่อสารออกมาเป็นตัวหนังสือออกมาเป็นกราฟิก หรือออกมาเป็นอย่างอื่นได้ทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่มีข้อจำกัด เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคนเขาซื้อของจากออนไลน์อะค่ะเขามองจากภาพ เขามองจากข้อความหรือข้อมูลตรงนั้นน่ะมีแค่นั้นน่ะถ้าเราทำให้เขาสนใจไม่ได้ ก็เหมือนเราไม่ได้ลูกค้าแน่ๆค่ะ เราอยากมีเพื่อนๆมาขายด้วย แล้วเราก็เอ้ยชวนสินค้าดีมากเลยเราอยากขายอะเพื่อนก็ถามว่าต้องทำยังไงต้องเริ่มต้นยังไง คือเราเหมือนไม่มีข้อมูลให้เขาอะค่ะเราก็จะมีข้อมูลจากตัวเราเองนี่แหละ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกต้อง มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะพูดเลย สมมุติเราสต็อกสินค้าสักพันชิ้น วันนี้ออกไปกี่ชิ้น แล้วต้นทุนแต่ละชิ้นเท่าไหร่ แล้วขายออกไปเท่าไหร่ แล้วเราต้องสั่งของเพิ่มเมื่อไหร่ การที่เราจะไปส่งลูกค้า สินค้านั้นถึงลูกค้าหรือยัง หรือยังไม่ถึง เราต้องเช็คยังไงดี แล้วสินค้าไปเสียหายหรือเปล่าเอ้ยเราเดี๋ยววันนี้เราต้องแพ็คของจำนวนเท่าไหร่นะ ลูกค้าสั่งมาจำนวนเท่าไหร่นะ แค่คิดนะคะ ก็หมดเวลาแล้วยังไม่ได้เริ่มทำเลย รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมากๆ แล้วทำให้เราอะมีขีดจำกัดในการที่ธุรกิจของเราจะเติบโตได้อะค่ะ LIPZ มีระบบบริหารการจัดการนะคะ ที่เป็นแบบสตาร์ทอัพทำให้เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราจัดการไม่ได้อะค่ะอยู่ในมือถือเครื่องเดียวเองเลยนะคะ คือเขาคิดค้นหรือพัฒนาสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งมาให้เรา เพื่อให้เราสามารถนำไปขายได้ มีการเห็นผลนะคะ ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน แล้วลูกค้าที่เห็นผลนะคะ ก็มีการซื้อซ้ำตรงนี้ทำให้สินค้าเราขายได้แน่นอนนะคะ การจัดการที่ LIPZ นะคะ ใช้ระบบสตาร์ทอัพทำให้เราเข้าใจว่าตอนนี้เราจะต้องแพ็คของยังไงอะไรยังไง เราไม่ต้องจัดการเอง เราแค่ส่งข้อมูลให้บริษัทนะคะ บริษัทเขาจัดการให้เราหมดเลย แล้วก็ติดต่อลูกค้าโดยตรง โดยผ่านระบบการจัดการในแอปพลิเคชันนั่นแหละค่ะ ลูกค้าจะรู้แล้วสินค้าถึงไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะทำให้มันง่ายมากๆ สต็อกนะคะ LIPZ ก็จัดการให้ว่าเราเหลือสต็อกสินค้าคงคลังเท่าไหร่อะไรยังไงทำให้เราอ่ะไม่ต้องกังวลเรื่องต่างๆเหล่านี้เลยค่ะ เขาก็มี LIPZ Academy ที่จะทำการ training นะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยพร้อมกับตัวเราเองเนี่ยให้เก่งแล้วก็เป็น expert ทางด้านการขายออนไลน์ โดยเขามีระบบการ training ออนไลน์นะคะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ทุกวันนะคะ ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด พอรวมทุกอย่างเหล่านี้เข้ามาด้วยกันน่ะตอนนี้เออรู้สึกว่าเราอาจจะสามารถเติบโตในโลกธุรกิจออนไลน์ ได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลยทีเดียวค่ะ